เอาเข้ามาแล้วนะครับสำหรับสาวกรถครอบครัวนะครับกับ All New Toyota FORTUNER นะครับโฉมปี 15.16 นะครับราคา 925 นะครับเลขไมล์ 50,000 กิโลนะครับคันนี้เป็นสีขาวมุกนะครับถ้าใครสนใจนะครับเดี๋ยวไปชมคลิปเต็มพร้อมกันได้เลยผมบอกเลยว่ามีทีเด็ดแน่นอน สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมเนทอโต้นะครับวันนี้ผมมีตัวรถครอบครัวเข้ามาใหม่นะครับจริงๆมี2คันนะเดี๋ยวอีกคันหนึ่งเดี๋ยวล้างแป๊บหนึ่งนะครับคันนี้นะครับเป็นรถปี 2015.16 นะครับเป็นตัว Toyota FORTUNER 2.8 ขับเคลื่อน2ล้อนะครับปี 15.16 นะครับเป็นรถป้ายแดงมือเดียวมาเลยนะครับสำหรับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 50,000 กว่ากิโลนะครับ 50,000 กว่ากิโลคันนี้ได้เป็นสีขาวมุกนะครับนะราคาเสนอขายนะครับเพียง 925,000 บาทนะครับ 925,000 บาทคันนี้นะครับถ้าใครสนใจนะครับมีราคาพิเศษให้แน่นอนนะครับ ถ้าใครสนใจคันนี้ก็ติดต่อได้เลยนะครับ 062-640-7776 นะครับคันนี้ก็จะแปลกตานิดนึงนะเพราะว่ามันมีตัว rack หลังคามาด้วยนะครับมีตัว rack หลังคามาด้วยเป็นรถป้ายแดงมือเดียวเลยนะครับ สีขาวมุกนะครับรถที่บริษัททอโต้นะสวยๆแบบนี้นะครับใครที่อยากได้ตัวรถ7ที่นั่งนะครับ FORTUNER นะครับผมบอกเลยว่าตอนนี้เรามี <coughs> ที่เข้ามาใหม่นะครับมีอยู่3คันมีสีขาวมุกคันนี้1คันนะครับปี 16.17 ไมล์ 50,000 อีกคันหนึ่งไมล์อยู่ที่ 110,000 นะครับเป็นปี 2017.18 คันนั้นเป็น 2.8 ขับ 4 นะครับเดี๋ยวผมมารีวิวให้ชมแล้วก็อีกคันหนึ่งเป็นปี 19 สีดำ นะครับเป็นปี 19 สีดำ 2.4 ขับ 2 นะครับราคา 999 นะครับนะยังไงคันนี้ถ้าใครสนใจนะครับ รอชมได้เลยนะครับต้องบอกว่าสวยมากนะครับภายในเนียนกริปนะครับได้สีขาวมุกมีแหลกหลังคาให้เรียบร้อยนะครับเป็นรถ PPV พร้อมใช้งานเลยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่เนาะครับคันนี้เป็นปี 15.16 นะครับเดี๋ยวรถเพิ่งเข้ามาใหม่เดี๋ยวเราต้องปรับสภาพนะครับขัดทรงขัดสีให้ใหม่ นะครับคันนี้ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เลนนะครับมี LED แบบ bi-beam นะครับตัวนี้นะครับเป็น LED แบบ bi-beam นะครับ โคมหน้าเดิมนะครับชุดกันชนชิดๆแบบนี้เลยนะครับไฟหน้า LED bi-beam ตามโลโก้เลยนะครับตัวกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับตัวกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับพร้อมไฟตัดหมอกอยู่ด้านล่าง2ฝั่งนะครับไฟหน้าตัวนี้เปิดปิดออโต้นะครับที่ปัดน้ำฝนเปิดปิดออโต้นะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับสำหรับตัว FORTUNER นะครับมีไฟเลี้ยวมีอะไรให้เรียบร้อยนะครับล้อแม็กเป็นล้อแม็กตรงรุ่นนะครับรัดด้วยยาง Bridgestone Ecopia นะครับต้องบอกว่ายางชุดนี้นุ่มมากนะครับนุ่มมาก นะฮะปียางปี 2020 นะครับเปลี่ยนมาแล้ว2ชุดนะครับสำหรับติดรถมาเนาะนะครับดอกยางเนี่ยต้องบอกว่าเหลือๆเลย นะปี 2020 นะครับชุดช่วงล่างของ FORTUNER นี่เดิมๆนะครับรถเข้ามาใหม่ดูโครงสร้างนะครับเดิมเลยพวกซีลอะไรต่างๆนะครับด้านใน นะครับ โช้คเชิร์กไม่มีขึ้นสนิมเลยนะครับใหม่มากๆนะครับคัสซีนะดูใน ด้านในนะฮะว่าเราพ่นกันสนิมมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวคัสซี กับบันไดด้านข้างเป็นสีดำนะครับซอกประตูเสา A เสา B นะครับตรงเป๊ะนะครับติดกันศาสตร์มาแล้วมีฟิล์มมาแล้วนะครับ นะกระจกโตโยต้าแท้เหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่เป็นสาวกออโต้นะคันนี้มีกันรอยนะครับมาให้แล้วของโตโยต้า นะครับกุญแจ smart keyless ครบ2ดอกนะครับรถสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับติดต่อได้เลย 062-640-7776 นะครับนี่ค่ะเดี๋ยวแอบไปดูคันนี้นิดนึงคันนี้ เขากำลังชั่งใจอยู่ว่าจะขายไหมนะครับเป็นเอาพาด เป็นเวลไฟปี18นะครับ นะเดี๋ยวลองดูกันสำหรับ คัน FORTUNER แล้วกันนะถ้าใครสนใจนะเป็นดิสคู่หน้าด้านหลังเป็น drum นะครับรถปี 15.16 นะครับคัสซีด้านในนะครับแห้งๆดำๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับตัวรถการันตีโครงสร้างนะครับไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอน นะครับคันนี้เป็นรถบ้านป้ายแดงมานะครับมือเดียวนะด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะตัวปี 15.16 นะครับจะเป็นดิสคู่หน้านะครับด้านหลังเป็นดรัมนะถ้าเป็นปี 17-18 ไปแล้วจะเป็นดิส4ล้อเลยนะครับจะเป็นดิสทั้ง4ล้อเลย นะครับคันนี้ก็เป็นฝาท้ายเปิดไฟฟ้านะครับมีสปอยเลอร์ด้านหลังนะแล้วก็มีเสาวิทยุแบบครีบฉลามกระจกบานหลังก็ไล่ฝ้าอะไรให้เรียบร้อย นะครับ ดูด้านท้ายอย่างสวยเลยนะครับสำหรับคันนี้นะเป็น 2.8 ขับเคลื่อน2ล้อนะครับสีมันอาจจะยังไม่ค่อยเท่ากันนะมันต้องขัด เก็บงานอีกนะเพราะว่ารถมันเพิ่งเข้ามาใหม่ นะครับนะเดี๋ยวดูใต้ท้องรถกันนะว่าคันนี้มีอะไรไหมนะครับนี่รถเดิมๆแห้งๆแบบนี้นะครับ ไม่มีคราบแดงๆเพราะว่าไม่ได้เป็นรถวิ่งลุยทะเล รู้สึกว่าเมื่อสักครู่ผมดูจากสำเนารถ มาจากขอนแก่น เจ้าของน่าจะอยู่ขอนแก่นฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้ามีกันหนีบ นะครับ นะรถสวยๆเดิมๆเดี๋ยวดูโครงสร้างนะครับโอ้มีแผ่น กันรอยมาให้เรียบร้อยแล้วก็พรมที่เป็นเม็ดกระดุมแบบนี้ นะครับ สวยๆเลยนะครับ รถใช้น้อยนะไมล์เพียง50,000นะไม่ค่อยยับเลยนะไม่ค่อยยับเลยนะแห้งๆนุ่มๆนะครับสวยๆนะครับโครงสร้างนะครับดูหัวน็อตนะครับไม่มีขยับ นะครับนี่ คันนี้ที่ราคามันดีดไปเพราะว่ามันเป็นตัว 2.8 นะครับเป็น 2.8 ขับ 2 นะครับราคาอยู่ที่ 925,000 บาทนะครับแต่ราคาเนี้ยสามารถคุยกันได้นะคุยกันได้ก็แจ้งกันตรงๆนะถ้าคันไหนขยับได้ก็ขยับ นะครับเนี่ยไมล์50,000ป้ายแดงมือเดียวนะครับได้เครื่องยนต์ 2.8 ลิตรไปด้วย นะครับกับโครงสร้างตัวรถเดิมๆแบบนี้ นะครับคันนี้คือ 2.8 นะครับเดี๋ยวมี 2.8 Sigma 4เดี๋ยวรอล้างแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเจอกันได้เลยนะครับใครที่สนใจ นะครับคันนี้ราคา 925,000 บาทนะครับ นะ 925,000 บาทนะครับนี่ดูตัวเบาะไม่ค่อยช้ำนะครับไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่ารถ อันนี้เหมือนจะหุ้มมาใหม่เลยนะ ต้องแสดงว่าเจ้าของเดิมแกชอบลายแบบนี้แน่เลยนะเพราะว่าตัวเนี้ย สังเกตได้เลยเนี่ยเพราะว่าโทนสีจริงๆอ่ะ 2.8 นะครับ อันนี้หุ้มเบาะมาใหม่นะครับ เขาน่าจะชอบแบบ พวกโทนสีแล้วก็ลายของเบาะ นะครับ นะแต่ตรงนี้ยังเป็นของเดิมโรงงานอยู่นะครับคู่หน้าเป็นของเดิมโรงงานนะครับ แล้วก็ มีจอให้เรียบร้อยนะคันนี้นะปี 15.16 นะ มีจอ Entertainment ให้ด้วยนะครับ อันนี้ติดเพิ่มเสริมเข้ามานะครับ ได้ไปเลยฟรีๆสำหรับใครที่ได้คันนี้ไปใช้ นะครับ จอตัวนี้ก็แสดงผลจากด้านหน้านะครับ มันลิงก์มาแล้วนะครับ เพราะว่าเขาน่าจะไปแก้ไขจากศูนย์มาแล้วนะครับ เปิดหน้าขึ้นกลางเหมือนกันนะครับ ใครได้คันนี้ไปก็คุ้ม นะครับ ราคา 925,000 บาทนะครับ โครงสร้างตัวรถนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คนะครับ เดิมๆ แห้งๆ แบบนี้นะครับ คันนี้คือ FORTUNER นะครับ 2.8 ขับ 2 นะครับ เป็นรถครอบครัวเครื่องยนต์แรงๆนะครับ ไม่มีคว่ำไม่มีตีลังกาแน่นอนนะครับ ดูเม็ดองเม็ดอาร์ค นะครับชัดเจนเลยนะใครที่สนใจนะสำหรับตัวรถครอบครัวก็ติดต่อผมเนทอโต้ได้นะครับ 062-640-7776 นะครับ ตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้าคนขับนะครับเบาะคนนั่งปรับมือนะ เป็นเบาะไฟฟ้าคนขับ นะครับ ซอกประตูนะเสาบีนะครับ เดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีบุบไม่มีเบียดนะครับเนี่ยรถเพิ่งเข้ามาจริงๆนะมันมีรอยอยู่บ้างนะครับ นี่เลย 925,000 บาทนะครับ 062-640-7776 นะครับโทรเลยนะถ้าใครสนใจนะ อยากได้ข้อมูลแบบด่วนๆนะครับโทรเข้ามาเช็คก่อนได้ว่ารถอยู่ไหมนะครับรถเดิมๆแบบนี้ นะครับโครงสร้างสวยๆ นะครับ ซอกโครงซอกแก้มนะดูนะเนียนๆเลยคันนี้ นะครับน่าสนใจน่าสนใจนะครับได้เป็นรถตัวเครื่องยนต์ 2.8 นะครับ แล้วก็ ตัว เป็นตัวขับ 2 นะเป็น 2.8 ขับ 2 นะครับหน้าปัดเรือนไมล์ก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ใช้ได้ทุกจุด นะครับ นะเดี๋ยวผมก็ต้องกดไปหน้าเรือนไมล์อ่ะมันอยู่ไหนเนี่ย อ๋อต้องปิดประตูเหรอ นี่เลขไมล์52,228 กิโลนะครับพวงมาลัยเป็น full multifunction นะครับ ซ้ายขวา เนี่ยถึงเป็นปี 15.16 ถ้าเป็นเครื่องยนต์ 2.8 มี cruise control มาให้แล้วนะถ้าเป็น 2.4 จะยังไม่มี cruise control นะ ถ้าเป็น 2.8 มันมีแล้วนะครับ แล้วก็เกียร์ paddle shift เป็นสีดำนะครับ ถ้าเป็นพวกปี 16 17 เกียร์ paddle shift มันจะเป็นอีกสีหนึ่ง นะครับนี่พวงมาลัยเดิมๆนะครับ รถบ้านป้ายแดงมือเดียว หน้าจอทัชสกรีนนะครับ มี navi ใส่ SD card นะครับ ระบบแอร์เป็นออโต้นะครับ ระบบแอร์เป็นออโต้นะครับ สามารถสั่งเปิดปิดแอร์หลังได้นะครับ ระบบเกียร์เป็นอัตโนมัติเช่นกัน นะครับ ต้องบอกว่าเครื่องยนต์ตัวนี้นะ ขับแล้วมีพลังมีโหมดการขับขี่มาให้ 2 โหมด Eco Mode และ Power Mode เหมือนเดิมนะครับ โดยรวมนะครับสำหรับรถคันนี้ก็ถือว่าโอเค 100%นะครับ เดี๋ยวเราต้องเก็บงานสีด้านนอกนิดนึงนะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะ ผมว่ามันได้ไปเยอะนะ ยางใหม่มีแหลกหลังคา มีจอกลาง มีพรมกระดุม นะครับ ห้องเครื่องก็แห้งๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับฝากระโปรงเดิมนะครับ ไม่มีแกะนะครับ ปั๊มโลโก้โตโยต้านะครับ แก้มข้างด้านข้างนะครับ พวกคัสซี ด้านล่างก็ตัวเดิมนะครับมองเห็นไหมนี่ ดูได้เลยนะครับ แห้งๆเดิมๆนะครับ โครงสร้าง นะครับ รถสวยเนียนคันนี้นะครับ รถสวยเนียนเลยนะครับ เสนอขายในราคา 925,000 บาทนะครับ 925 กับ FORTUNER 2.8 ขับ 2 นะครับ รถสวยๆ แบบนี้นะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาที่ผมเนทอโต้ได้เลย นะครับ รถทุกคันนะครับ เราการันตีโครงสร้างนะครับ ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนัก นะครับ รถสวยๆ แบบนี้นะขออภัยนะ เพราะว่าผมใช้มือค้ำไว้นะ ผมไม่ได้เปิดมันขึ้น เพราะว่าฝามันหนักนะครับ ช่วงนี้แรงน้อยนะครับนะถ้าใครสนใจผมฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับ All New FORTUNER นะครับ ปี 15.16 ราคา 925,000 บาทนะครับ ราคาต่อรองได้นะครับ เป็นโทรเข้ามาคุยได้เลยตามเบอร์ด้านล่าง 062-640-7776 ครับ